มาเจ๊เล็กทำอะไร
ทำปุ๋ยหมักค่ะ
ปุ๋ยหมักค่ะ
ปุ๋ยหมักไม่กลับกอง
แล้วทำกับอะไรเนี่ย
ทำกับ เศษหญ้ากับผักตบชวา
โอ้โหแจ๋วเลย
อันนี้เป็นไอเดียของปุ่ม
โอ้โหไอเดียใหม่
ไอเดียของปุ่ม
โอ้โห
แรงดีแรงดี
นี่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 ดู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 
ต้องใช้คนแรงดีด้วย
โอ้โห
อืมปุ๋ยชุดนี้จะหนักกว่าชุดแรกหน่อย
อันนี้ต้องต้องใช้แรงด้วยนะ
ต้องใช้แรงมาก
มันเกินตายแล้ว
เออโหแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
เดี๋ยวต้องให้ปุ่มไปโยนด้วย
เอาสะพานพังแล้วสะพานพัง
เดี๋ยวมาคอยดูผลงาน
อ่าเดี๋ยวมาดูผลงานกันนะคะนี่เจเจเล็กกับน้องปุ่ม
สวนไผ่มีสุขสอง
อ่า กำลังจะทำปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักแบบไม่กลับกอง
ทำง่ายอันเนี้ยปักตบกับขวักเอาตามข้างหลังข้างๆเนี้ย
อ่าผักผักตบก็เอาเก็บจากท้องร่อง ไปขี่วัวแล้วต้องไปซื้อ
แต่วัวยังไม่ได้เลี้ยงเองแล้วต้องซื้อขี่เขา
เออสงสัยจะต้องเลี้ยงวัวด้วยแน่
อันเนี้ยนาติ๊ดเขาใช้เขาใช้ยาแห้งสลับกับผักตบสด
อืม
เก็บจากเนี้ยซ่อนขึ้นจากท้องร่องเนี้ย แล้วก็
เราเรามีวัตถุดิบวัตถุดิบของเราเองอะนะ
ของเราเองไม่ต้องซื้อขาย
อืม
แล้วเขาก็ เอาขี้วัวสลับกับ กับอะไรอะเศษผักเศษพืช สลับเป็นชั้นชั้น
เจ๊เหลาเชยกำลังเก็บผักตบ
อ่าเล็กเลี้ยงให้นะติ๊ดดู
เดี๋ยวเดี๋ยว เหลงบางนาตอนมาน้ำน้ำปลาเหลานะ
เออ
อ๋อ
ผักตบเราจะพอไหมเนี่ย น้องปุ้ม
ไม่น่าพอ
ผักตบเราเริ่มจะไม่พอแล้วค่ะ
ว่าแล้ว
ว่าตรงนู้นเรายังมีอีกเยอะผักตบอ่ะ
อันนี้เป็นปุ๋ยหมักสูตรวิศวกรรมแม่โจนะคะ ของสวนไผ่มีสุขสอง เราจะดูอ่ะ เราใช้ ผักตบชวากับเศษหญ้า เอาเอามาเป็นวัสดุในการทำปุ๋ยหมักแล้วเราใช้ ขี้วัวแห้ง เป็น เอ่อเป็นปุ๋ย
เป็นเชื่อ
ปุ๋ยคอกอืมอันนั้นเป็นปุ๋ยคอก
อ่าปุ๋ยคอกมาทำทำผสม
เราเรามีวิธี เรามีวิธีที่แบบว่าเหมือนวิธีลัด
อืม
<laughs> เราอ่ะจะเอาที่อยู่ในน้ำใส่ลงไป
อืม
ชั้นแรกแล้วก็เอาเอาอันแห้งที่เราขึ้นไว้ก่อนอ่ะมามาใส่ชั้นที่สองแล้วก็ตามด้วยขี้วัว
อ่า
ตอนเนี้ยเราปั่นขอบ เราปั่นขอบไปเรียบร้อยละ
ปั่นขอบ
แล้วข้างล่างก็คือเราโรยขี้วัว
เดี๋ยวขอบนี่เราปั่นก็อะไร
ปั่นก็คือปั่นไก่
ปั่นก็เศษหญ้า
ใช่ปั่น
อ๋อ
ก็มันก็เป็นอย่างนี้นะติ๊ด
เศษหญ้าโดยพออ๋อเขาใส่เป็นชั้นๆอ๋อ
ก็นี่ไงก็คือ อ่ะมันคือขี้วัวใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า อ่า
ขี้วัวแล้วก็ผักตบสดแล้วก็ หญ้าแห้งผักตบแห้ง
อ๋อแล้วก็ปั่นเป็นชั้นๆเหมือนเหมือนที่เราจะใส่ข้างใน
ใช่
เหมือนแซนด์วิช
ใช่ข้างในก็จะเหมือนข้างนอกแต่ว่า ที่เราต้องทำขอบก่อนเพราะว่าเราจะให้มันเป็นทรงเหมือนพีระมิด
อืม
ข้างข้างบนมันจะแหลม
อ๋อเขามีสูตร
อ่า ตอนนี้ก็คือปลาเหลาเขาจะต้องโยน ผักตบสดมา เดี๋ยวป้าเล็กก็จะเอามาเรียงข้างใน
อ่าตอนนี้ตอนนี้ปลาเหลากำลัง เก็บผักตบสด
เนี่ย คือจริงๆอ่ะเวลาเราหมักอ่ะเราต้องราดน้ำลงไปนะติ๊ด
อืม
เพื่อให้เพื่อให้กองปุ๋ยหมักเรามันมีความชื้นแล้วมันก็ จะย่อยสลายได้ดี
อ่า
แต่เราอ่ะใช้วิธีรัดไงไอ้นั่นมันมีความเปียก ความชื้นใช่ไหมแล้วก็มาไว้ไกลๆกับขี้วัว
เราก็ต้องรดน้ำมันเยอะ
มีเขามีน้ำเขาอยู่แล้ว
ใช่เพราะว่าทั้งหมดเนี่ยในวัสดุอ่ะมีแห้งอยู่อย่างเดียวคือขี้วัว อันเนี้ยเปียก
อืม อ่าอ่า
โอ้ฝนตกเมื่อกี่วันนะ
อาทิตย์หนึ่งได้แล้ว
ได้มันยังมีความชื้นอยู่
อืม
เราก็ใช้วิธีรัด เดี๋ยวหลังจากเนี้ยปุ่มเขาจะเอาสายยางมาฉีดอีกทีนึง
อืม
อีกสิบวันน่ะเขาก็จะ
เพิ่มเพิ่มความชื้น
ใช่อีกสิบวันเขาก็จะมาเอาน้ำใส่กอง
อืม
อ่า นี่เราก็ทำง่ายๆไง
อืม
วิธีของเราเอง
โอเค
คือปุ่มเขายังไม่ได้ซื้อปั๊มน้ำไง
อ๋อ <laughs>
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวปุ่มเขาจะซื้อปั๊มน้ำมาทีหลัง
เขาไม่ทำแบบเอแบบแบบตั้งเวลาได้งั้นเนอะเขาเรียกอะไรนะ
ตอนนี้เรา ไม่ใช่ ปุ่มเขาจะใช้เป็นปั๊มจุ่มเขาจะจุ่มลงไป
อ่า
ปั๊มจุ่มปั๊มแช่อะ
อ่าอ่า
จุ่มลงไปแล้วมันก็จะดูดน้ำในนี้เฉดมาแล้วมันก็ใส่ยางมัน
อ๋อ
อืม
อืมอืมอืม
สะดวกสามารถหิ้วไปจุ่มตรงไหนก็ได้
แต่ต้องมีสายไฟใช่ไหม
ใช่มันมีมันมีสองแบบมันมีโซลาร์เซลล์กับสายไฟแต่ปุ่มเขาเลือกสายไฟเพราะว่าเขามีปลั๊กอยู่ตรงนี้
อืม อ๋อ
นี่นะติ๊ดนี่เราก็ใส่
โอเค อ่า
พอเราใส่ไปใช่ไหม ไอ้ที่แห้งๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะมีความชื้นไง
อืม เจ๊เล็กไปเรียนมาจากไหนอ่ะ
เรียนมาจากอาจารย์ยูไง
อ๋อ
<laughs>
<laughs>
นี่อาจารย์ยูอยู่กลัวอะไรอ่ะ
อืมข้าวเดี๋ยวจะมีค่าจ้าง
อ้าว มีอาชีพด้วยนะตอน เนี่ยปลา
มีตัวอะ
ปลาเหลาโยนเลยอ่ะ
เดี๋ยวมีค่าจ้าง ใครใครสนใจจะทำปุ๋ยหมักก็ติดต่อเจ๊เล็กได้นะ
อ้าวมาเรียนรู้เอา
มาเรียนรู้
เออได้ได้จะเล็กไม่ทำมาไม่ได้
<laughs> มาเรียนรู้ มาเรียนรู้ เจ๊เล็กแนะนำให้ได้ ถ้าใครมาตอนเย็นๆนี่ต้องมีน้ำมารดด้วยนะ
น้ำล้างมือ
เออน้ำล้างมือ น้ำรดปุ๋ยหมักเนี่ย
ใช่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 ตรงน้ำดอกกองเนี่ยมันต้องเยอะนิดนึงนะ
ใช่
ต้องชื้นทั้งกอง เอาเอาไอ้นี่ไหมอ่ะ ที่เอาเอาลบลบลบ ลบนะติ๊กลบ
โอ้ พอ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  โอ้โห ดันขึ้นไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวกำแพงพัง
อย่าเพิ่งกลับไปอย่าเพิ่งกลับไปดันไว้ดันไว้ ดันไว้ดันไว้
ดันไว้ ดันไว้ พอพอพอ
ดับเครื่อง
ดับเครื่อง <laughs> สั่งดับเครื่อง
ข้างไว้ ดับเครื่องข้างไว้
แล้วจะดึงได้ไหมเนี่ย
มันแน่นนะเนี่ย
เอาข้างบนก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อย
มันต้องไปเอามาเพิ่มอีกไหมเนี่ยอีกรอบอ่ะ
ประมาณสองเดือนปุ่มก็จะได้ปุ๋ยไว้สำหรับปลูกผักละ
เดี๋ยวอีกสองเดือนมาดูกันเนาะว่าผักเราจะงาม ขนาดไหน